สองข่าวใหญ่ในช่วงนี้เริ่มต้นข่าวที่1ครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกได้มีการพิจารณาขอคำร้องฝากขังแก่นายอานนท์นำพาและนายภานุพงษ์จัดนอกหรือไม้ระยองนะครับภายหลังจากที่พนักงานสอบสวนสน.ห้วยขวางเนี่ยได้ควบคุมตัวมาขออำนาจศาลฝากขังในคดียุยงปลุกปั่นตามมาตรา 116 และข้อหาอื่นๆรวม 7 ข้อหาด้วยกันจากการร่วมชุมนุมกับกลุ่มเยาวชนปลดแอกเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคมที่ผ่านมาต่อมาศาลอาญามีคำสั่งปล่อยตัวชั่วคราว 2 แกนนำครับทั้งในชั้นสอบสวนและชั้นการพิจารณาคดีกำหนดวงเงินอยู่ที่คนละ 100,000 บาทและไม่ต้องวางหลักประกันแต่มีเงื่อนไขว่าผู้ต้องหาห้ามกระทำการใดๆลักษณะเดียวกันกับที่ทำก่อนหน้านี้มิเช่นนั้นจะถือว่าผิดสัญญาประกัน ส่วนข่าวต่อไปครับภายหลังการชุมนุมของกลุ่มเยาวชนปลดแอกนักศึกษาประชาชนร่วม 500 คนที่มาทำกิจกรรมการบริเวณสกายวอล์กด้านหน้าทางเข้าของห้างสรรพสินค้า MBK Center ตั้งแต่ช่วง 16 นาฬิกาที่ผ่านมาโดยมีแกนนำผลัดเปลี่ยนกันขึ้นปราศัยและมีผู้ร่วมชุมนุมเนี่ยมีการตะโกนขับไล่รัฐบาลพร้อมกับชู 3 นิ้วต่อมาเวลา 19:45 น.แกนนำได้ขึ้นวาศัยย้ำ 3 ข้อเรียกร้องเดิมนะครับก็คือ 1 ให้รัฐบาลหยุดคุกคามประชาชน 2 ร่างรัฐธรรมนูญใหม่และ 3 คือการยุบสภารวมถึงประกาศ 2 จุดยืนก็คือไม่ต้องการรัฐประหารและไม่เอารัฐบาลแห่งชาติก่อนจะนัดหมายชุมนุมครั้งใหญ่กันในวันที่ 16 สิงหาคมนี้บริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยและได้มีการยุติชุมนุมแยกย้ายกันโดยไม่มีเหตุการณ์บานปลายแต่อย่างใดครับ และนี่คือทั้งหมดของ2ข่าวใหญ่ในช่วงนี้ข่าว Workpoint ความจริงต้องมาก่อนส่วนช่วงนี้กลับไปรับชมรายการ I Can See Your Voice กันต่อครับ